สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ท่านที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งช่วงที่2สนามนกกุงกระต่ายครับเมื่อนี้นัด สิ้นเดือนวันที่28กุมภาพันธ์พุทธศักราช2564นะครับเนาะ มาเบิ่งว่าแม่ไล่ครับบัดนี้ดำๆไล่ๆสายแฟนตาซีเนาะครับเนาะ โดนๆเห็นแต่นึงเนาะครับสายแฟนตาซีเป็นงัวแม่13เดือน กับปี1เดือนละพี่น้องนี่ครับโอ้กกหางใหญ่ครับ กกหางใหญ่ ขางามครับเล็บดี ลึงสวย <coughs> น้ำช่วงล่างดีครับช่วงล่างดีปี1เดือนครับพี่น้องสูง132 33ประมาณนี้ครับ มาเบิ่งหน้าเพิ่นนะหน้าเพิ่น โหนกนุ่นโอ้ยคุ้นดีครับบัดนี้ คุ้นดี พูดอ่ะ โอ้เอาสายแฟนตาซีครับพี่น้องมักสายนี้เนาะ เบิ่งครับหูดีคุ้นดีโอ้นี่ครับมองอยากได้ก็คือมองเพิ่นคุ้นดีนี่แหละครับนี่ พุ่นเป็นงัวแม่ได้พี่น้องนี่เป็นแม่พันธุ์ได้ละครับนี่ตัวนี้เนาะ แม่พันธุ์แม่บอกแม่กอกแม่ค่ายครับสืบไปเอานอแนวปันลูกแจกหลานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ราคาจักบาทครับตัวนี้
35ครับ
35 35,000พี่น้องเป็นงัวแม่ เลี้ยงอีกจัก ก็สิ16 17เดือนก็สิขึ้นอยู่ตัวเนาะ
ครับหูพอดกินเกี้ยงอีกต่างหากครับ
ผม โอ้แต่ว่าหูครับ เลี้ยงกินนี่ ขี้ข้านห้ายายพุ่นละว่าผูกไว้นี่เล่ม
เลี้ยงเขากินเบิดหวังว่าแม่น
ดีโพดเพิ่นว่า35,000พี่น้อง
แม่นครับ
มาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้
มาตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวครับนี่ของห้อยพงเปื่อยน้อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่มาแต่เปื่อยน้อยครับมาตัวเดียวว่ามันตัวดี สีแฟนตาซีเนาะพี่น้องเนาะโอ้หางงามครับกกหางงาม ฝ้อยหางเกือบสิฮอดเล็บน้อยเนาะฝ้อยหาง แต่ถือว่าสวยครับลำตัวสวยครับเฟรมดีโครงสร้างดีเนาะ อยากได้โทรมาหาเพิ่นเนาะครับโทรมาเบอร์ใดครับห้อยครับ
083
083
3516
3516
844
844
ครับ
ทักมาเลยเนาะครับเนาะครับสายนี้ครับ พาเบิ่งตัวต่อไปนะพี่น้องเนาะ
นะครับ มื้อนี้เขาก็มีสินค้าราคาถูกนะครับ
นี่ครับมาเบิ่งอีกงัวแม่อีกตัวหนึงครับ
ประตูสองนะครับ
แม่นี่ก็
ท้องแล้ว
ผ่านท้องผ่านการมีลูกเราจักตัวพุ่นนี่เนาะ
ลูกได้สองตัว
ลูกผ่านลูกได้สองตัวนี่ครับนี่หลักฐานมีครับผ่านท้องสองตัว
มื้อนี้ก็มาจำหน่ายกันในราคาผืนละ199เราไม่เกิด มาลดราคา
เบิ่งดากเบิ่งหางเบิ่งก้นนะครับเบิ่งลำตัวเอาครับสีเม็ดเขาเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้สีเม็ดเขาคลิปหูดำ หน้าขาดำเนาะครับเนาะนี่สีเม็ดเขา สูงกับสิมาร้อย ถึง104ไปพอ
ด้านแรกนะครับสร้างประตูสอง
ความสูงประมาณเท่าไหร่พอเนี่ย
มื้อนี้นะครับ
สิบร้อย
แมนมาขายข้างบนนะครับ
50 อยู่เด้อ
ประมาณนี้เนาะพอเนาะ
สำหรับแม่
150
ถูกนะครับ
เอา145ขึ้นเนาะ
ครับ
เออ
เอาอยู่145ขึ้นครับนี่ นี่กาเนาะ จักบาทพอตัวนี้
ว่าสิเอาเดี๋ยวนี้ว่าสิเอาอัน39
39,000อยากได้นะครับ อยากได้39,000ลูกตัวต่อไปตัวที่3นี่ไอ้สิทับเอาเนาะ ผู้ใดได้ไปก็ไปทับเอาครับตัวเป็นตัวที่3นะครับเนาะลูกตัวต่อไปก็ยังว่าได้สดอยู่ครับตัวนี้
เดี๋ยวนี้ทับไว้แล้ว
อันทับไปแล้วบ่พอ
ทับไว้แล้ว
โอ้ทับไปแล้วทับยังไงเนาะพอนี่
ทับบามันแดง
ทับบามันทับโค้มตัวนะพอเนาะ
ทับคมโต
ตัวนี้ทับโค้มตัวไว้ ผ่านจากเดือนแล้วเนาะครับทับมานี่
ไป43 เดือนเต็มพอดี
สิ3 เดือนเต็มละมันก็สิเริ่มคันบ่ขึ้นก็ถือว่าติดเนาะ
ติดแล้ว
อ๋อครับคันบ่ขึ้นอีกก็ถือว่าติดเนาะครับเนาะ เพิ่นทับโค้มตัวไว้เนาะครับตัวนี้ทับโค้มตัวไว้ เปิดไว้ราคาอยู่39,000นะครับเอาบัดนี้พาไปเบิ่งอีกโค้มหนึ่งของเพิ่นเนาะครับมื้อนี้เพิ่นมาโค้มหนึ่งกับตัวนี้แหละครับ นี่มาเบิ่งโค้มนี่ครับ
อันนี้ไทยไงอ้อน
โค้มแม่ลูก อันนี้เป็นประเภทไทยเนาะงัวไทย
ประเทศไทยเออ
โอ้ยอ่าง
แม่ลูก
ท้องสร้าง แม่ลูกลูกเพศผู้
นี่มันทอง
ลูกเพศผู้
ลูกโพ เพชรโพ
จักเดือนละพอลูกมัน
ลูกมันว่าได้สิเขา3 เดือนเด้อ
สิเข้า3 เดือนลูกตัวที่ใดเนาะครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองมัน
ลูกตัวที่2สูงอยู่130กว่าๆนี่เนาะแม่มัน สูงอยู่130กว่าๆนี่ครับนี่ ลูกตัวที่2ลูกเพศผู้นะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งเล็บเบิ่งตอกเบิ่งตีนนะครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งหางเบิ่งก้น
ลูกมีน้ำใจอยู่
นี่ครับ
ลูกว่ามันอยู่
ลูกติดมันมาอยู่แล้วว่านี่ครับนี่โอ้ช่วงล่างดีเติบอยู่ครับลูก
แม่อันนี้แม่กระทับแล้ว
แม่ทับโค้มไว้นี่บ่
ทับป้อมไว้
ทับโค้มไว้ครับพันวานับทับโค้มไว้
แม่ลูกเสียว39
39คือกันกับแม่นั่นเนาะ แม่ลูกทับไว้พร้อม39ทับโค้มตัวไว้คือกัน ทับท่านผ่าน2 เดือนไปพอ
แม่นี่สิว่ามันสิ3 เดือนเดือน3 เดือนกว่าแล้วล่ะ
แม่นี่ ก็สิเขา3 เดือนแล้ว
เออ3 เดือนแล้วตัวนี้ก็ได้
โอ้แม่นี่ก็ทับไป3 เดือนแล้วเด้อพี่น้องนี่39,000ครับเอามักแม่ม่าน พร้อมลูกหรือม่าน
นี่ก็39กัน
เดียว39คือกันเอาทักมาหาอีพรเล่นี่
39 พอเลย
ทักมาเบอร์ใดพอ
096
096
904
904
0078
0078ครับทักมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
เออ
งัวเพิ่นก็อยู่
อ้างดีพอด
อำเภอเปื่อยน้อย
คนดีพอด
ประเภททองสร้างครับ ทองสร้างทองสร้างกินยาดี แม่ลูกบ่ครับเนี่ย
แม่ลูกครับผม
โอ้อันนี้แม่ลูกครับ
ครับนี่ลูกมันน่ะ
นี่แม่นี่ลูกโอ้
ครับ
ลูกแดงครับ
ครับแม่โบ
แม่มันสิแม่ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกไอ้
เขากำลังตะปูเนาะ
ครับผม
เขากำลังตะปูอยู่ครับนี่
ครับ
นี่ลูกสีแดงลูกแม่ลูกพ่อใดให้ลูกโคมตัวครับนี่
ลูกพอมันแหละครับแต่ว่างอซื้อมากันเลยบ่ลูก
โอ้เป็นงัวซื้อมา
แม่นครับ
ก็เลยบ่ฮู้ว่าลูกพ่อใดเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วเนาะครับลูกประมาณ5 เดือนนี่ไป
ประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละครับ
สิว่า5-6 เดือนนี่เนาะ
ครับ
อ่ะครับพ่อแม่ลูกแล้วครับบัดนี้ เครื่องนี่ครับติดเครื่องให้อยู่ ราคาเท่าไหร่ครับ
66,000ครับ
66,000เนาะครับอันนี้ห้องไว้เนาะ
ครับผม ครับ
เอามาเบิ่ง66,000ครับแม่สูงก็สิอยู่104ประมาณ43 44เนาะ กะเนาะครับแม่นี่มาเบิ่งลูกคนสวยครับลูกตัวแม่ครับนี่ ลูกก็สิย่าง6 เดือนนี่ลูกตัวแม่เนาะครับเพศเมีย สีแดงครับแม่ขาวเอาเบิ่งด้านนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งด้านนี้น้ำครับนี่ลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ โอ้คนหุ่มเบิ่งหลายครับนี่ตัวนี้ ก็ถือว่าหนาสดดีครับนี่หนาสดอยู่เขาบ้านในปงครับนี่ หนาสดดี เล็บใส่ได้ครับลูกมัน เอาคุณดีอยู่ครับบายได้เนาะ บายได้ลำตัวแม่ยาวดี ครับพี่น้องโคแม่ลูก โคแม่ลูกนี่ทักมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ อยากได้โทรมาหาเพิ่นโลดครับนี่ แม่ลูกลูกแรกเลยโทรมาเบอร์
ครับแม่ลูกแรกไอ้
ไหนครับ
098ครับ
098
096ไอ้
096
7870
7870
ครับผม
งัวจะเฮาอยู่อำเภอใดนะครับนี่
ยางศรีสุราษฎร์นี่แหละครับ
อยู่ย่างศรีสุราษฎร์นี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับงัวอยู่ใกล้ๆสนามนี่นะครับนี่ ย่างศรีสุราษฎร์แม่ลูกครับต่อไปตัวที่สองไปทับเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
แม่นผสมแล้วครับ
ผสมแม่ผสมแล้ว
ผสมแล้วครับ
โค้มตัวนี่บ่ครับ
ผสมเทียมครับ
ผสมพ่อใดเนาะครับเนี่ย
พอ ผมจำบ่ได้กันไหน
จำบ่ได้
ครับบ่ได้เอาใบมาแล้ว
บ่ได้ไปมานำ
ใบอยู่หน้ารถ
ผสมแล้วครับแม่ผสมแล้วเนี่ยเอาจะคอยโท
ครับครับ
รเบิ่งกันน้ำกันเอาเนาะ
ครับผม
ครับนี่ผสมไปแล้วนะครับแม่มัน
จะไปเงินรถขนาดนั้น
สวยมากแดดฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยสนามก็สิไหวแล้ว นี่ครับงัวยั่งบ่หลายเลยครับบัดนี้ สวยมากแดดฮ้อนปึ๊ดๆแล้ว
หอนเห็นไหน แดดที่ท้องฟ้าเขาอยู่ที่ดินเนาะ
จักบาทละพ่อตัวเนี่ย
35วะ
35โอ้35,000นั่นนี่ ว่าไม่ลูกก็เราสองตัว ตัวเดียวบ่พอ โอ้เจ้าของเราว่าตัวเดียวพันนะ สูงอยู่140กว่าครับ มี45บวกนี่แหละครับนี่ นม ห้อยแยกลูกไปตัวนี้ ห้อยพอบ่
บ่เขาแยกลูกเขาแยกลูกนั่นลูกมันอยู่
โอ้เขาแยกลูกไปมื้อนี้เนาะ
มันหนึ่งขาทุก
ตัวนี้ขาทกบ่ โอ้ขาทกครับ แยกลูกไป ลูกมันทกบ่พอ
พอลูกว่าทกลูกได้น้อยไหม
โอ้ลูกบ่ทกลูกตัวน้อยอ่ะ ครับเบิ่งตัวต่อไปครับ เบิ่งแม่บักใหญ่กับลูกโอ้แม่นี่ใหญ่ครับแม่นี่ใหญ่ แม่ลูกที่ครับนี่160เลยครับแม่นี่สูง <coughs> 160กว่าพุ่นแล้วครับเนี่ย โอ้หางจูดินมับเลยครับฟ้อยหางนี่ สีแดง หน้าโหนกนุ่น สิไปถามเจ้าของเพิ่นเบิ่ง ลูกเพศนะครับ ลูกเพศผู้จักเดือนเนาะครับลูกมัน
ประมาณ2 เดือน
ประมาณ2 เดือนเศษๆ160แท้ด้วยครับแม่นี่สูงครับจักบาทละครับโคมแม่นี่
7,000
7,000เท่าไหร่ก่อน
87,000
87,000ครับไม่ครับ หัวใหญ่กระโหลกหนาครับสูง160บวกด้วยครับตัวนี้ สูงครับ ลูกเพศผู้เนาะ5-6 เดือนนี่ลูกเพิ่นนะ แม่ก็สิเตรียมขึ้นแล้วตัวเนาะ
เตรียมแล้ว
เตรียมแล้วครับแม่เตรียมสิทับแล้ว87,000ละพอเพิ่นห้องไว้เนาะครับเนาะ ลูกที่ใดมันเนาะครับนี่
คาดว่าลูกที่สาม
ลูกที่สามมันเนาะ ตัวนี้คือตัวนี้ทองครับลูกที่สาม
ถามเขาก็ว่าตัวที่สามในทอง
โอ้ตัวที่สามตัวสีมาเนาะ ตัวสีมานี่เป็นตัวที่สามนะครับนี่ตัวที่สองนอนอยู่นี่ลูกเพศผูเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิทับโค้มตัวมานี่ตัวเนาะเบิ่งส่ง นี่ครับ
ก็ได้ถามเรื่องทับ
เรื่องทับเพิ่นไว้ถามมาพะนะเอาหูแต่ราคา78,000ละครับบัดนี้ ใหญ่ๆสูงๆสิอยากได้ทักมาต่อมาเนาะครับเนาะ อันโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ เบอร์โทรมีเบอร์โทรบ่ครับ ขอเบอร์นะครับ
093
093
5
45
99
99
077
077
สนใจโทรมา
สนใจโทรมาเลย อยู่อำเภอไหนครับนี่
อำเภอปทุมรัฐ
ปทุมรัฐ ครับอยู่ปทุมรัฐด้วยครับงวดตัวนี้ ถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่มาจากปทุมรัฐนะครับเนาะประเภทใหญ่สูง หนาโหนกนุ่นสวยครับหนาโค้งสร้างไง มักพอใดใส่เขาเลยครับมักบามันใส่บามันมักฮินดูใส่ฮินดูนะครับเนาะ ไปสองทางสองที่ได้เลย โอ้ลูกนอนอยู่ครับ <laughs> มันหลานเมื่อย มาไกล มาคมเดียวเดี๋ยวครับมันนี่ โอ้มาคมเดียวอ้าว มักจังคอยโทษด้วยครับนี่มักโทรมาเลยเนาะครับเนาะ โอ้โทรศัพท์ฮ้อนครับ ปิดบ่ได้ครับปิดบ่ได้โทรศัพท์ฮ้อนเอา หลากยาวไปเลยนะครับ หลากยาว
ฮะ
แม่ลูกไทย มาเบิ่งแม่ลูกควบนี่ครับนี่ ลูกสุดยอด ควบนี่เห็นเพิ่นห้องอยู่เท่าไหร่ครับควบนี่
11ครับ
110,000ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
มันบ่มีใบบ่มีหลอด
บ่มีใบเลยบ่บอกแล้วบอกบ่ได้เนาะ
บอกบ่ได้เบิ่งเนื้อหนังเอา
เบิ่งตามรูปเลยนะพี่น้องเนาะ
แม่ท้อง5
ราคา 110,000แม่ท้อง5
เดือนกว่า
เดือนทับยังไงเนาะครับ
KF68
ตัวนี้มีครับในท้อง KM68 นะครับ ตัวนี้บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเลี้ยงหนาหรือเลี้ยงไงนี่ ช่วงล่างนี่ครับแม่นเลยแหละครับช่วงล่างก่อนครับ แข้งขานะครับขาใหญ่ ช่วงล่างมากเลยครับนี่ ในท้องนี่ KM68 ผ่านจากรอบแล้วครับเคฟ68
ตรวจท้องแล้วครับ
ตัวทองผ่านแล้วเนาะ
หาเดือนกว่า
หาเดือนก็ถือว่ารับประกันพี่น้อง สวัสดีครับนายสายครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ เอาครับช่วงนี้ช่วงพิเศษ ช่วงสัมภาษณ์พญายสายเนาะ มื่อนี้มาเบิ่งเราสิขายงวดได้หลายไปไหนนะครับเนาะ
ครับนี่หาโตแล้วจะเศร้ามัน
มื่อนี้ หาตัว โอ้หมานอยู่ตัวนี้เนาะ
เมื่อวานนี่สองนี่หัวหน้าให้นั่นคนมันกำแพงเพชรเขามายามบ้านเขาซื้อลูกเขาเลี้ยงซื้อได้นั่นบ่
เตี้ย
มันเศร้าเด้
เตี้ยโอ
เออ คนกำแพงเพชรไปบ้านอยู่บ้านนั่นโน่นไงน้ำกันกำแพงเพชรพูน
้ เพิ่นมาซื้อให้ลูกเลี้ยง
เขาได้ซื้อให้ลูกเลี้ยง
โอ้ดีตัวนี้ไหม
ลูกสาวเลี้ยงโอ้
ครับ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 
ขี่รถเก๋งมาพร้อมหมดตัวน่ะ
โอ้อันเมื่อวานนี่บ่
นั่นละ
โอ้ขอบคุณเพิ่นเนี่ย
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ขอบคุณหลายๆเลยขี่รถเก๋งมาผมเลยแม่ยิ่งขับรถยางเก่งเลย
<laughs> มาซื้อน้ำในสายครับ FC ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
52,000นะขอบคุณหลายๆ
52,000ครับ
ซ้ำน้ำผมลืมหมวกแก๊บไว้ถึงหน้าเอาไว้ผมไม่ได้
<laughs> ก็งามอยู่ดอกเนาะ
ลืมหมวกแก๊บไว้เมื่อวานหมวกหาอยู่หากิน
เออ โอ้
ลืมไม่จอยวันนี้สิไปเอาดอกมือหลังอ่ะท่านผู้ชม
บ่ต้องเอาดอก บ่ต้องเอาดอกขายงวดได้กำไรดีปะนี่
เพราะว่า มันอันนั้น1,000ก็พอขายหมวกอันนั้นหมวกมีเสน่ห์
เด้โอ้ มันหมวกมันบ่พ่อใหญ่
หมวกมา
มันหมวกมัน
แต่กำไรตัวละ100 200ก็มันแน่นอนเนี่ย
ก็ย้อนหมวกกันนี่แหละติโอ้เอาเบิ่งบัดนี่
เอานี่สัมภาษณ์นี่ตัวนี้
ตัวนี้จักบาทไง
39,000
ตัวนี้39,000
ตัวนั้น37,000
ตัวนี้37,000โอ้งวขาวใหญ่ตัวนี้ไหม
33,000
ตัวนี้33,000
ตัวนั้น35,000
ตัวนี้35,000นี่ 35,000ตัวนั้น
ตัว นั้น34,000
34,000
สีแดง
สีแดงๆเรื่อยๆ
แต่ว่าตัวนั้นแพงกว่าตัวนี้เพราะว่าสีแดง
ตัวนั้นแค่นี้กระมูมันสีเนาะสีแค่นี้ เอาขายงวดต่อไงไปขายงวดต่อ
ตัวนั้น
เอาเบิ่งเล่าขายงวดต่อนะครับเนาะ
24,000ตัวยังไง นั่นละ25,500
อีหูสอยเท่าไหร่อีหูนี่
5,000
เพิ่นไว้หูจักบาทพะนะ
ฮะ
37,000
30,000
ขายลูกเราเนี่ย
หลายลูกแล้วติ
กันก็ลดลงมาบ่เป็น
ว่าต่อปะเนี่ย
ว่าต่อ
เออ
วันนี้ตัวนี้4,000
34เหลือสี่อีกปะเนี่ย
ตัวนี้ 9,000นี่สามนัดแล้วเนี่ย
ตัวนี้9,000 ตัวนี้3นัดแล้ว
สามนัดแล้วก็คูรถเนี่ย
โอ้บักผูนี่สิ19สิไง
19
19โอ
อันนั้นก็บ่ได้พร้อมท่านผู้ชมบ่ได้สั่งผู้ใด
้ เออ
16,000ก็ดีเนาะ
<laughs>
ก็ไปข่าวมันนั่นแซ่บบ่มื้อนี้บ่ทันได้เงินเพิ่นได้นี่ 500
แม่นบ่ โอ้ยเก็บเงินพร้อมได้มื้อนี้ไหม
เจ็บก็บ่ว่า
เก็บเงินพร้อมได้นี่
บ่อื่นได้เงินไหม
ติโอ้
เจ็บก็ได้มันหนักถุงอยู่ดอก
คนเบิดเงินอยู่ธนาคารจากล้านก่อนอยู่ธนาคารน่ะ
บ่
เฮ้ยอยู่ฝากไว้ธนาคารไหม
มันบ่ทันได้กันหัวล้าน
บ่ย
บ่มีดอก
ฝากธนาคารบักหลายล้านเนาะ
กำไรตัวละบาท2 บาทมันสิได้อีหยังมาเบิ่งพี่
เอาบัดนี้เหลือตัวไหนครับบัดนี้
ตัวนึงมัน6
ตัวนี้16
19
ตัวนี้เด้
ตัวนี้19
19
ตัวนี้ 15,500
ตัวนี้25,500
สีแดง
สีแดง
สามนั้นแล้วนี่
อันจะจ้อยนี่เด้
ตัวนี้น้องผม2 ปี
เท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้น้องผม2 ปี
โอ้
24,000
24,000
พอถึงกันเราลงมาเอง
โอ้ <laughs> โอ้ถือกันลงมาอีก
แม่ลูกแม่ลูก
เอาไปเบิ่งแม่ลูกมานี่ครับเบิ่งแม่ลูก
แต่อยากรวยเอาตัวนี้
คือว่าสั้น
ผู้โง่เนี่ยเอาตัวอ้วนยังสั้นมันอยู่โต
โอ้มันอยู่ตัวแล้ว
ตลาดนี่เลี้ยงคนอ้วนอ้วนยังสี่เต็มยังสี่แต่แม่ก็กุ้มค่าแล้วมัน 45,000
มื้อนี้ โอ้ 40,000เท่าไหร่ก่อน
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่นะ ผมอยากมาซื้อตะลูก
โอ้ราคาเท่าไหร่ก่อน
45,000
45,000เอาเบิ่ง 45,000พี่น้องนี่
กันลดลงมาลดลงมาด้วย
นี่แล้วว่าขันอยากรวยเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงว่าจะจ้อยนี่เอาไปขุนมันไงมันอ้วนขึ้นก็ได้กำไร
ลูกเดียวได้ มันบดใหญ่สามลูก อันนี้45,000เราถือกันลดลงมา
45,000 พอถึงกันลดลงมา เอาบัดนี้ครับ
ผู้ฉลาดที่อ้วนจันมันจะอยู่โต
หันอ้วนๆสั้นอยู่ตัว
อยู่โต
โอ้
อันนี้มันจะอ้วนขึ้นนานี่อันนี้
นี่สิใหญ่ไปหนาอยู่แต่มันอยู่ตัวแล้ว
ป่านนี้เอาห้ำมากินมือละ
มือละปิด
คาบละสองถ้วย
ขาดไปสองถ้วย
เช้าแรงห้ำมากินหัวอาหารผลเนี่ยจังน้อยจังน้อยก็3-4 เดือนใช่คนมันเป็นตัวใหม่แล้ว
<laughs> เอาหมดทำนี่ที่มือเนี่ย
หมดตัวนี้แหละครับเดี๋ยวขายหาตัวนึง
ได้ขายหาโตมาอุด
ตัวที่หกไปส่งไปปุ่นห่มมาหันใจมาแล้ว
อย่าลืมมาอุดหนุนในสายเด้อครับ FC ในสายอ่ะ
หากิน หากินไปตามชาติ
มาอุดหนุนเราเนี่ยเนาะ
ครับ
มื้อนี้เราก็ขายได้หาโต
หมู่บ้านนี่ก็ไปเอาอยู่บ้านมาเราไปส่งคนสองตัว
นะ ในตัวละ100 200 ผมว่าเราไปส่งสองตัว
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
ครับผู้
ที่อุดหนุนในสาย
ไอ้ อ่อนทั่วก็เห็นอยู่ตัวหมู่บ้าน
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ผมเห็นเพิ่นมาซื้ออยู่
มื่อนี้ เด้อ
ครับครับ
ขอน้ำเหล้าหลับ จะใส่เป็ดมือนั้นใส่เป็ดโพด
มื้อนั้นมัน
มันมาแสบมือที่แรกนะมันแสบครับ
มื อหนักครับ มือนั้นมือหนักมือนี้เอามือนี้มือบ่หนักเลยมือนี้
ขอเพิ่น
พอดีครับเพิ่นให้อยู่แล้วครับเพิ่นให้อยู่แล้ว
300เด้อ
ครับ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 
320
อ่ะ
ลาบสู้กินเลยมือ
คลิปนี้นะนี่ปิดคลิปอยู่กับยายสายนะครับเอาปิดคลิปไปนะยายสายขอบคุณ FC นะ
เอา อันท่านผู้ชมเอ้ยถ้าอันนี้ผมอยากจนผมหาเช้ากินคำขายก็ไม่ได้ตัวละ500 400เลี้ยงจนว่าลำบากขั้นพวกคนอยากเลี้ยงน้ำผมก็มาเอาแต่พวกคนรวยนี่คนก็บ่อยากจับดอกงัวก็ได้แต่ว่าผมสนัดจังซี่ ขั้นอยากมาเลี้ยงก็มาซื้อน้ำผมก็เลี้ยงวัวแล้วมาขายต้อยผมนี่แหละครับ ขั้นอยู่ต่างจังหวัดก็โทรมาหมายโทรมีขั้นอยู่ต่างจังหวัดก็ไปส่งคือกันกัน10 ตัวขึ้นไปตัวผู้ตัวแม่ก็สร้างสิไปซื้ออยู่น้ำฟาร์ม โทรมาบอก สิไปเบิ้งตกราคากันผู้ขายพ่อขายยังไงขาย
มาว่าบ่มีเงินคือสิ คือบอกว่าบ่มีเงินคือไปหาซื้อหอดงัวพุ่น
ครับบ่เป็นหยัง
<laughs>
ซื้อได้10 โตกัน5 โตว่าไปมันไกล
เออ มันไกล
ครับอยู่ทางอำเภอย่างอยู่สุราษฎร์อยู่เขตบรบือมู่นี่ซื้ออยู่นาดูนมู่เนี่ยกัน5
อ้าว โทรมาเลย
โตโทรมาเลย
โทรมาเลย นำไปซื้อหมด
มัก กันผู้ขายพ่อขายก็จะค่อยขายผู้ซื้อก็ค่อยซื้อโฆษณานี่สนามใดสนามเสียทงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
อยากซื้ออยากขายมา
อยากซื้ออยากขายมาทุกวันที่5ทุกวันที่5นี่วันที่5ต้องมาวันที่
สี่ไหมไง
4ถ้าวันที่10ก็มาวันที่
สี่ วันที่9
9ถ้าวันที่25ก็มาวันที่
วันที่ 24
24 ถ้า30ก็มาวันที่ 29นั่นใช่ละครับ
29 โอเค ครับ
สิ้นเดือนนี้ เพราะว่าวันที่28แล้วมื้อนี้ครับธรรมดามันวันที่29แล้วครับท่านผู้ชม
ครับแมน มื้อนี้มันหมดเดือน 28
วันนี้ เงินเศษเหลือเอาซื้อไปกินไว้อันเงินเศษเหลือผู้ไปทำงานมาเอาให้พ่อแม่เลี้ยงไว้กันนะว่าซั่นจัก2 โตคน5-6 ปีไปมันเป็นเต็มคอกเสียบาทเนี่ย
โอ้แม่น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 
ดีเด้
ดีแล้วเนาะ
ดีก็เงินไปไว้ซื้อๆจ่ายดอกก็ได้หน่อยซื้อไว้มันก็ดีล่ะครับ
ครับครับครับ
สมมุติ อัดเฟืองไว้ดีๆเฮ็ดหน้าไว้แล้วอัดเฟืองไว้ดีจะไปเผามันควน อัดไว้ดีๆป่านนี้ก็เอาให้กินมันใหญ่ขึ้นเองนะ
เออ
ห้ามไว้ว่ามึงใหญ่ๆนะลูกเอ้ย10 เดือนก็ได้หมื่นกว่าแล้วบาทเนี่ย
เออเออ
ตัวออกมา3 ตัวสิมันได้เท่าไหร่ตัวละ27,000
เออ27,000
พูดล่ะมันได้70,000กว่าพุ่นตัวนั่น
เออเอาเข้าใจแล้ว
มันปดีเด้
เอาบัดนี้
พี่น้อง
บัดนี้มันโดนแล้วปิดคลิปไปแน่บัดนี้สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีพี่น้องขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเงินไหลน่องทองไหลมาขอให้โชคให้ลาภจะไปเอาเมียหน่อยรวยแล้วให้เอาเมียเดียวอยู่หลักเดียวใจเดียว
เออ
บัดเขาหลอกกันไปกินแล้วว่าสั่น
เออ ครับ
มัน สู่ผู้เฒ่าอีเฒ่านังหยาบอยู่บ้านเขาบ่ได้ดอกจ้า
เออ เอาสวัสดีนะครับเนาะ
หวัดด
เอาคลิปนี้สวัสดีครับ
ี ท่านผู้ชมสาธุ
ครับสวัสดีครับ อันเป็นไงก็คือได้ยินว่ามีผู้สาวก็ว่าแม่นบ่ คือว่ามักผู้สาว
มักอยู่มักเขาข้างเดียวมันเขาเหนียวหนึ่ง
<laughs> บ่เขาข้างเดียว
ดับแป้นเนี่ย
บ่แล้ว
ว้าย จะไปมันจะไปโฆษณาเนี่ยนี่
<laughs> เอาครับครับคลิปนี้ปิดคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปแม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
วันนี้ก็เครียดด้วยกันนี่ ดับแล้วจี
รับแล้วครับวันนี้
นี่ก็ไม่ต้องดับ